คำถามแรกของโยมคือ มนุษย์น่าอิจฉาไหม <coughs> มีดีอะไร ผู้เจ้าเปรียบเทียบไว้ให้แล้วว่าเทวดาชั้นดาวดึงส์กับมนุษย์ในชมพูทวีป ต่างคนต่างมีดีกันคนละอย่าง เทวดาชั้นดาวดึงส์ดีกว่ามนุษย์ในชมพูทวีปคือสามอย่าง สุขทิพย์อายุทิพย์วรรณทิพย์ แต่มนุษย์ในชมพูทวีปเนี่ย เลิศกว่าเทวดาชั้นดาวดึงส์คือ เป็นผู้มีสติมีความกล้าหาญมีการประพฤติพรหมจรรย์ที่เยี่ยมยอด ดังนั้นมนุษย์เนี่ยเป็นภพภูมิที่จะอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ได้เยี่ยมยอดที่สุด เทวดาถึงอยากมาเกิดเป็นมนุษย์ นะ ดังนั้นมนุษย์เนี่ยเป็นสุคติของเทวดา ไอ้มนุษย์ดันอยากไปเกิดเป็นเทวดาแต่เทวดาอยากมาเกิดเป็นมนุษย์ ยอมที่จะเจ็บป่วยเป็นมะเร็งเป็นโรคภัยไข้เจ็บยอมแต่ขอเป็นนะ